สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้อยู่กับแอป Pokerbot นะครับ ซึ่งแอปนี้เนี่ยก็หาคะแนนสะสมไปเรื่อยนะครับถอนเข้า True Money Wallet นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมถอนไปนะครับ เมื่อวันที่ สอง สองธันวาคมนะครับ มันเข้ามาก็คือจะมีข้อความเข้ามาในเมลนะครับ วันที่หกนะก็ใช้ระยะเวลาสี่วันนะครับ อืม ซึ่งวันนี้วันที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่สิบละ อ่ะช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่เพิ่ง สอบภาษาเกาหลีเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็รอสอบอุตสาหกรรมต่อนะอ่ะถอนวันที่สองนะครับ เข้ามาวันที่หกผมก็เติมเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวนเงินหนึ่งร้อยบาทนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ อ่าที่เติมไปนะครับอ่ะเดี๋ยวขอดู อ่ะ True Wallet อยู่ไหนเนี่ย True Wallet เอาหาไม่เจอซะละ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะเข้ามานี้แล้วกันเหมือนผมเปิดแล้วอยู่ อ่ะก็จะเป็นตัวนี้นะครับถ้าผมเติมวันที่เจ็ดก็เข้ามาเรียบร้อยนะครับเนี่ย ก็จ่ายปกติดีนะครับอ่ะระยะเวลาก็ สี่ห้า วันนะ ในส่วนของการหาคะแนนนะครับแอปนี้ก็หาค่อนข้างง่ายนะครับ อ่ะ ก็เล่นคลิกตัวนี้เราสามารถกดรีเซ็ตได้นะเพื่อไปตัวอื่น อันนี้เนี่ยมันจะให้อัปโหลดรูปนะครับ แต่ว่าผมแนะนำ เป็นคลิกเลือกดีกว่าง่ายกว่านะครับเลือกรถอะไรพวกนี้ เราก็เลือกไปได้คะแนนมาทีละยี่สิบห้านะครับ ช่วงนี้เนี่ยผมได้วันละ พันเจ็ดถึงพันแปดร้อยคะแนนนะครับต่อวัน เลือกไปก็ได้มาตอนนี้เนี่ยก็เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของการถอนนะถอนขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยบาทนะของ True Money Wallet นะครับ คะแนนอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันหกร้อยหก คะแนนนะครับ ก็ระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าก็สามารถถอนได้นะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้เนี่ยผมได้จากการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ได้มาเสริมกันนะครับ อถอนทั้งหมดน่าจะเกินสิบครั้งละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม มาสิบสองครั้งนะครับ ก็รวมเป็นเงินก็คือ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอปหนึ่งนะครับที่ยังทำได้ดีถ้าใครถนัดทำแบบสอบถามเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ก็จะได้ถอนเร็วขึ้นนะ โอเค